สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ 2 มีนาคม 2567 ช่องตองพรพรหมครับ นำเรื่องราวมาบอก เกี่ยวกับเงินเข้าเดือนมีนาคม 2567 ที่จะเข้าไวๆนี้นะครับ 8 มีนาคม 4 กลุ่มครับ 11 12 13 มีนาคมเงินพิเศษผู้สูงอายุ เฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็ 20 มีนาคม 67 เงินเพิ่มเบี้ยคนพิการ 200 สำหรับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โดยวันที่ 8 มีนาคมนะครับ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด 600 บาทโอนเข้าบัญชีคุณแม่ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้นะครับ เบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์500 บาทครับ เบี้ยคนพิการ 1,000 บาทครับ ผู้พิการอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไป 800 บาทครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับ รับตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุยังอัตราเดิมอยู่นะครับ 600 700 800 1000 ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุก็รับวันที่ 8 มีนาคม 2567 นะครับ ต่อไปครับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อย จากกองทุนผู้สูงอายุ เดือนละ100ครับ เป็นเงินเดือนละ100ของเดือนมกรา67 เดือนละ100ของเดือนกุมภาพันธ์67 เดือนละ100ของเดือนมีนาคม67นะครับ ผู้เกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2507 จะได้300ครับเป็นเงินร้อยของเดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาครับ เกิดก่อนมกราเกิดก่อน 1 มกราคม 2507 นะครับได้300เต็ม เกิดระหว่าง 1 ถึง 31 มกราคม 2507 ได้เดือนละ100ได้ 2 เดือนครับได้ของเดือนกุมภาพันธ์67 กับเดือนมีนา67 เดือนละ100รวมเป็น200นะครับ เกิดระหว่าง 1 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2507 ได้เงินเดือนละ100ของเดือนมีนาคม 1 เดือนได้100ครับโดยจะโอนวันที่ 11 12 13 มีนาคม 2567 ผู้มีสิทธิ์ได้รับก็คือผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ยืนยันตัวตน รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วภายในไม่เกิน 26 กุมภาพันธ์ 2567 ใครที่จะให้โอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์นะครับ ต้องผูกบัญชีไว้พร้อมเพย์ไว้แล้วกับเลขประชาชน 13 หลักนะครับใครผูกไว้แล้วก่อนหน้านี้รอรับโอนเงินเข้าทางบัญชีพร้อมเพย์ ใครยังไม่ผูกพร้อมเพย์สามารถ ไปผูกพร้อมเพย์ได้ภายในไม่เกิน 6 มีนาคม 2567 ธนาคารอะไรก็ได้นะครับที่เป็นธนาคาร บัญชีออมทรัพย์และก็เป็น บัญชีส่วนตัวไม่ใช่บัญชีร่วมนะครับ ส่วนเงินนะครับ ใครที่ไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์แต่เคยยื่นหนังสือยินยอม ให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นเอาไว้แล้วครับเงินก็จะเข้าบัญชีบุคคลอื่น ส่วนใครที่ ไม่เคยผูกพร้อมเพย์แต่เคยทำหนังสือ ส่งไปคลังจังหวัดไว้แล้วยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นเงินนี้ก็จะโอนเข้าบัญชีนั้นตามที่เคยทำเรื่องไว้นะครับ กรณีไม่สามารถเปิดบัญชีผูกพร้อมเพย์ได้ และยังไม่ได้ยื่นหนังสือ ยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับผู้อื่น และยังไม่ได้ ยื่นหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นและไม่มีพร้อมเพย์ด้วยอันนี้ไม่มีช่องทางโอนนะครับ ไม่มีทางเลือก ตอนนี้ยังเหลือทางเลือกเดียวก็คือถ้าหากว่ามีบัญชีสามารถไปผูกพร้อมเพย์ ภายในไม่เกินวันที่6ได้แต่ถ้าจะทำหนังสือยินยอมส่งไปคลังจังหวัดนั้น ยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือว่ายินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นส่งไปคลังจังหวัดไม่ทันงวดแรกครับเพราะว่างวดแรกเขาจะโอนวันที่11 12 13 มีนานี่ต้องทำภายในไม่เกิน20 กุมภาพันธ์แต่ถ้าใครไปทำนะครับ จะไม่ได้เงิน 11 12 13 มีนาจะได้เงินงวดต่อไปนะครับ แต่ถ้าไปทำบัญชีพร้อมเพย์เนี่ยจะได้งวดที่1เลย ซึ่งงวดที่1เป็นต้นไปนะครับ โอน300มกรากุมภามีนาเนี่ยเดือนละ100 300นี่ วันที่11มีนา67โอนให้กลุ่มผู้เกิดก่อน1มกราคม2495อันนี้ได้300วันที่12มีนาคม67โอนให้ผู้เกิดระหว่าง1มกราคม2495ถึง30ธันวาคม2501อันนี้ได้คนละ300 13มีนา2567โอนให้ผู้เกิดระหว่าง1มกราคม2502ถึง29กุมภาพันธ์2507ในวันที่13มีนาคมมีทั้งคนได้100ได้200ได้300ตามเกณฑ์นี้นะครับตามเกณฑ์ที่โชว์ในหน้าจอนี้ นะครับเพราะว่าใครเกิดก่อน1มกราคม2507ได้300เกิด1ถึง3 11มกราคม2507ได้200เกิด1ถึง29กุมภาพันธ์2507ได้100นะครับซึ่งวันโอนก็11 12 13มีนาคม2567ตามที่กล่าวมาเมื่อกี้นะครับ ต่อไปครับ20มีนาคม2567เงินเพิ่มเบี้ยคนพิการสำหรับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไม่เกิน26กุมภาพันธ์2567เงิน200นี้โอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์นะครับที่ผูกเลขประชาชน13หลักใครไม่ผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์เงินโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยความพิการ800ทุกเดือนนั่นแหละครับ ทั้งหมดคือเงินที่จะเข้าเดือนมีนาคม2567รอรับครับ สวัสดีครับ